สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็หยุดไปสักสองสามวัน ก็ไม่ได้ไปไหนแหละ ไปทำมาหากิน <laughs> ก็ไปทำงาน ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วแต่ก็ยังดูคลิปดูอะไรของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็บอสโจพาน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปเที่ยวเยาวราช เห็นว่า <laughs> ไปกินปลาหมึกช็อตปลาหมึกเชิดอะไรไม่รู้นั่นนะ <laughs> โอ้สนุกสนานเลยนั่นนะ โอ้ยผู้คนเขาก็ ขอถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน มีความสุขเขาได้เห็น น้องอุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆเขามีความสุขกันมาก นี่ก็ เพื่อนเขาก็ ไลน์มาถามว่า จะไปยังไงไอ้ มหาสารคามเนี่ย เขาจะไปดูน้องอุ๋งอิ๋ง เขาก็ว่าจะไปติดต่อหางาน ผมก็อวดเก่งเลย <laughs> โพสต์เลย โพสต์ออกไปเลย พักเดียวเลย คอมเมนต์มาเป็นหางว่าวเลย <laughs> ยาวเหยียดเลย โอ้ย ผมอ่านแล้วปวดหัว และเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสัก สี่ห้าตัวอย่างนะครับ <laughs> มหาสารคามก็ไปกันยังไง เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับ โอ้ย ไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือไม่ถูกยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็ อย่างนี้นะครับ คือว่าเขาจะเอารถส่วนตัวไปนะ เขาก็เลย ไลน์มาถามผมว่า จะไปมหาสารคามน่ะ ไปยังไง จะเอารถไปเอง คราวนี้เขาก็บอก เขาไม่ทราบทางไป ที่มหาสารคาม แต่เขารู้ ว่าจากรังสิตอะ ไปสระบุรีไปถึงสระบุรีนะเขารู้ แต่ต่อจากนั้นเขาไม่รู้ ก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า ถ้า จากรังสิตไปสระบุรี ต่อจากนั้นก็ให้ขึ้นสะพานเลี้ยวขวา นะ ขึ้นสะพานเลี้ยวขวานะ ไปทางโคราช <laughs> แล้วตรงไปเรื่อยๆ ผ่านฟาร์มโชคชัยขวามือ หลังจากนี้ก็ไม่ทราบ แล้วว่าต้องไปเลี้ยว <laughs> แล้วมาคอมเมนต์ทำไมแล้วต่อจากนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ผมโพสต์ว่าไปยังไง เออ ผมถามเส้นทาง เขาต่อจากนั้นก็บอกไม่รู้ <laughs> โอ้ย แล้วก็เม้นมาให้ผมปวดหัวทำไมล่ะ คือว่าเขาจะไป มหาสารคามไอไปที่ ญาติเขาก็อยู่ข้างห้างเสริมไทยจังหวัดสารคามนะครับ เรามาดูคอมเมนต์ที่สองนะครับ เขาบอกว่า ตรงอย่างเดียวครับ แล้วไปเลี้ยวซ้ายตรง ป้ายบอกทางว่าขอนแก่น <laughs> ตรงไปนะแล้วไปเลี้ยวซ้ายตรงป้ายบอกทางที่ขอนแก่นนะ แต่ถ้าเกิดเลยไปแล้ว ไม่เป็นไรเขาบอกถ้าเลยไปแล้วก็ไม่เป็นไร วิ่งไปอีก ผ่านเดอะมอลล์โคราช เจอแยกแล้วให้เลี้ยวซ้าย วิ่งไปอีกไกลเลยครับ <laughs> แล้วค่อยไปถาม ทางเขาอีกทีหนึ่งครับ <laughs> แล้วมาบอกทำไมบอกแล้วให้ไปถามทางเขาอีกที <laughs> ดูที่เขาคอมเมนต์ <laughs> แล้วแล้วจะไม่ให้ผมปวดหัวได้ยังไงแล้วผมจะไปบอกเพื่อนได้ยังไงเนี่ย เอาคอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาบอกว่า เมื่อกี้ก็บอกไปถามทางอีกทีนะ จากนั้นก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายก่อนเข้าโคราช อ๋อจากไอ้นี่อีกคนนี้ก็บอกว่าจากรังสิตไปนะครับ จากนั้นก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายก่อนเข้าโคราชเล็กน้อยเล็กน้อยนะ กวางก่อนนะ เพื่อไปทางขอนแก่นนะ แล้วตรงไปเรื่อยๆ มองทางเลี้ยวขวาก่อนเข้าขอนแก่น สักเล็กน้อยก่อนเข้าขอนแก่นสักเล็กน้อย เพื่อไปทาง อำเภอบ้านไผ่ เลี้ยวตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายก่อนเข้าอำเภอบรบือ เพื่อไปมหาสารคาม ถึงในสารคามตรงไปดุยๆแล้วเลี้ยวขวาแยกโรงพยาบาล มองขวาเห็นบขส เสริมไทยอยู่ติดกันโอ้อันนี้พอจะเข้าใจนะพอคร่าวๆนะพอจะเข้าใจแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปถูกป่ะ <laughs> ก็ดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องดูไปเรื่อยๆว่าจะไปถูกทางเปล่านะ อีกคนคอมเมนต์มาว่า สรุปง่ายๆจากสระบุรีตรงไปโคราชประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโล เลี้ยวซ้ายไปทางขอนแก่น โคราชพระบ้านไผ่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโล ไม่ต้องไปถึงขอนแก่นนะครับ ถึงบ้านไผ่มีทางแยกขวาไปมหาสารคามน่าจะแปดสิบกิโล นะก็แค่นี้แล้วเราจะไปถูกไหมเนี่ย นะก็ค่อยๆดูไป <laughs> และต่ออีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า ไปง่ายครับ เลี้ยวแค่สองครั้งเองเออ อันนี้สงสัยจะเข้าท่านะ ไปไปง่ายเลี้ยวแค่สองครั้งนะ มาดูกันว่าเขาบอกว่ายังไง ที่โคราชกับที่บ้านไผ่ บลบือ บ้านไผ่ไฝบลบือ เอาง่ายๆจากกรุงเทพขับไปตามป้ายโคราชนะ ถึงโคราชตามป้ายขอนแก่น <laughs> อันนี้ง่ายๆเลยนะก็ก็บอกง่ายนิดเดียวครับแค่เลี้ยวสองครั้งนะจากโคราชเนี่ย ขับไปตามป้าย ถึงโคราชแล้วก็ตามป้ายไปขอนแก่น <laughs> ก็ดูดิ ก็เบนแต่ละก็เบนนะ ก่อนถึงขอนแก่นมีป้ายบอกบ้านไผ่บลบือมหาสารคามป้ายใหญ่สังเกตง่ายครับโอเคโอเคโอเค ก็ขับตามป้ายนั่นเลยก็ไม่ต้องมาบอกอะไรอย่างเงี้ย ไอเอาอีกคนนึงนะครับก็บอกว่าถนนจากแยกบ้านไผ่ ถึงสารคามสี่เลน ตลอดรถไม่เยอะขับสบายไปโลด <laughs> เขาบอกว่าถนนแยกบ้านไผ่ถึงสารคามสี่เลน ตลอดรถ ไม่เยอะขับสบายไปโลด ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ แค่เนี้ย แค่เนี้ย โอ้ย อะไรกันนักกันหนาผมโพสต์ไปว่าเออจะไปยังไงบ้านแพง ไอเนี่ย อะไรนะ ที่มหาสารคามอ่ะ โอ้โหขนาดคอมเมนต์เยอะแยะนะ ผมยังปวดหัวเลยผมยังไม่เข้าใจเลยว่าจะไปยังไง แล้วก็ดูอีกโพสต์นะครับ ขอบอก เขาเขาเขียนมาว่างี้ครับ ขอบอกเป็นทอลอหมายเลข แล้วกันนะครับ จขกท ก็ขับไปทางสระบุรีตามป้ายนะ แล้วก็ทอลอหมายเลขสองขับตามไปเรื่อยๆเลยครับจนถึงขอนแก่น จนถึงขอนแก่นเลยครับจะมีป้ายให้เลี้ยวขวาเป็นหมายเลขทลสองสาม จำแค่ไปตามหมายเลขสอง และเจอสองสาม ก็เลี้ยวตามเลขเลยครับรับรองถึง สารคามด้วยเลขสองชุดนี้ แค่นี้ แค่นี้ ส่งมาทำไม แล้วจัดจะเข้าใจไหมเนี่ย เอาเอาเอาอีกคนก็ถามพอดีเขาโพสต์ติดๆเขาเขาก็เลยถามว่า จขก ท อยู่อำเภออะไรครับ <laughs> นะเขาถามว่าอยู่อำเภออะไรครับผมอยู่ ยาง ศรีสุราษฎร์ ผมว่าลองเปิด Google Map ดูครับช่วยได้มากทีเดียวถ้ายังขับไม่เก่งก็แนะนำให้ออกตอนดึกๆก็บอกถ้าขับไม่เก่งอะให้ไปตอนดึกๆเพราะตอนดึกๆมีทางผีบอก <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้ย คนนี้สุดยอดสุดยอดโอ้ยก็ดูเองอะครับ และอีกคนว่า ก็อันนี้ก็ถามมา ทาทางทางจากบ้านไผ่ไปสารคาม เรียบสุดๆเลยอะอ๋อเขาบอกมา ผมกลับบ้านทาง ผมกลับบ้านตอนกลางคืนไปถึงช่วงดึกๆเหยียบจมเลยครับ โอ้โห เหยียบขี้หมาขี้แมวขี้งัวขี้ควายกันแน่ละครับจมเลยอ่ะ <laughs> ไม่เห็นบอกอะไรเลยโอ้ยแค่เนี้ย โอ้ยคอมเมนต์มาทำไมเมื่อยมือ โอ้ยแบบนี้ก็มีด้วย อีกคนก็เลยถามไอ้ ถามมาครับอันนี้เขาก็มาถามเขาไม่ได้บอกนะครับ พี่คะรบกวนถามหน่อยค่ะพอดีจะเดินทางไปจังหวัดมหาสารคาม แต่รถประจำทางบ้านหนูเขาไม่วิ่ง เข้าจังหวัดสารคามค่ะ มีแต่วิ่งไปจังหวัดหนองคาย แล้วหนูจะขึ้นรถประจำทางสายนี้ แล้วขอลงที่บขสโคราชไม่ทราบว่ารถคันนี้เขาจะวิ่งผ่านบขสโคราชเปล่าครับ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วทำไมคุณไม่ถามกระเป๋าอ่ะเออเวลาคุณไปซื้อตั๋วทำไมคุณไม่ถามล่ะ <laughs> ว่ารถมันจะวิ่งผ่านตรงไหนตรงไหนมั่งเออแล้วไม่ถามกระเป๋าล่ะโอ้ย แล้วมาถาม แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย อีกคนก็บอกว่าช่วยแนะนำ รถทัวร์จากกรุงเทพมหาสารคามที่สะดวกที่สุดและสบายที่สุดเร็วที่สุดด้วยครับ แล้วผมไปจะแนะนำยังไงล่ะเนี่ยเออก็ผมไม่รู้เลย แต่ละองค์ละองค์ละทรงเดชทางด้านเลย นี่นี่นี่คนนี้กัน คนนี้สงสัยจะเข้าท่าก็บอก พี่ครับ ขับรถส่วนตัวไปน่ะ สะดวกสบายมากครับ ผ่านปั๊มเราก็จอดปั๊มครับ เข้าห้องน้ำห้องท่าโอ้สะดวกสบายครับ ถ้าไม่มีปั๊มเราก็เข้าข้างทางได้ครับ ทุ่งนาเยอะแยะ ทุ่งนาเยอะแยะ อาหารการกินก็เพียบครับ พี่ตลอดทางเลย ถ้าพี่ไม่แวะเซเว่น โอ้ยร้านค้ามีเยอะแยะครับ ตรงโค้งเลี้ยวโค้งตรงมุมนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูสับนะครับ <laughs> แล้วโค้งไหนแล้วเนี่ย แล้วจังหวัดอะไรเนี่ยแล้วไม่บอกว่ะ แล้วเขาบอกว่า โอ้อาหารการกินมีตลอดทางเลยครับ จนถึงมมหาสารคามเลย ของกินนี่เพียบเลย ก็เขามีขายตลอดทางทุกจังหวัด แล้วทำไมพี่บอกอย่างนี้ล่ะครับเออโอ้เขาบอกอร่อยอร่อยทุกเจ้าเลย <laughs> ยังย้ำว่าอร่อยอร่อยทุกเจ้าอีก ก็ดูสิ แล้วมันจะมีประโยชน์กับผมไหมเนี่ย แล้วผมจะบอกเพื่อนผมว่าไงดีล่ะ โถโถ สงสัยต้องถามอับดุลแล้วเออ แบบนี้ไม่ไหวต้องถามอับดุลซะแล้ว เนี่ยก็ดูดิเนี่ย ขนาดผมโพสต์ไปนะ นี่เขาตอบมากันโอ้โห เป็นร้อย <laughs> แต่ผมไม่เข้าใจเลยสักคำถามหนึ่งคำตอบหนึ่ง โอ้ โอเคครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับ ไม่ไหวไม่ไหว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ